สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ตลาดนัดบลูไลท์ ประชาอุทิศสามสิบสามมีหลังคา ค่าที่ล็อกละร้อยสิบบาท ไฟดวงละยี่สิบพัดลมยี่สิบเดี๋ยวให้ดูราคานะครับ มีนัดใหญ่ วันจันทร์ พุธเสาร์ ก็ใครจะค้าจะขายมาขายได้นะครับ มีหลังคา มาได้เลย ก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามด้วย สำหรับใครที่หาตลาดไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะพาไป หาตลาดเรื่อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ แค่นี้ก่อนนะครับตลาดเป็นตลาดเล็กๆนะ พวกเอ่อ คนก็จะมาจากตามตึกตามอะไรตรงเนี้ย ตามตึกตามบ้านช่องเป็นคนงานเพื่อนต่างชาติก็เยอะนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ